บนโลกของเรามีหินก้อนหนึ่งที่ไม่ได้กำเนิดจากโลก แต่มันมาจากดาวอังคาร ดาวเคราะห์เพื่อนบ้านสีแดงที่อยู่ห่างออกไปกว่า 225 ล้านกิโลเมตร และวันนี้มันกำลังจะถูกประมูลในราคาที่สูงถึง 146 ล้านบาท นี่คือเรื่องราวของ NWA 16788 อุกกาบาตจากดาวอังคารที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบ NWA 16788 ถูกค้นพบเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี 2023 ในพื้นที่ห่างไกลของแคว้นอากาเดสในประเทศไนเจอร์ โดยมันหนักถึง 24.5 กิโลกรัม และใหญ่กว่าชิ้นส่วนอุกกาบาตจากดาวอังคารก้อนอื่นๆ ที่เคยเจอถึง 70% บนโลกนี้มีอุกกาบาตจากดาวอังคารเพียงประมาณ 400 ก้อนเท่านั้นที่เคยถูกค้นพบ และก้อนนี้คือก้อนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์รู้จัก พื้นผิวของมันมีสีแดงเข้ม อันเป็นลักษณะเฉพาะของดาวอังคาร แถมยังมีคราบเงาคล้ายแก้ว ซึ่งเกิดขึ้นขณะพุ่งผ่านชั้นบรรยากาศโลก ส่วนภายใน นักวิทยาศาสตร์พบร่องรอยของแรงกระแทกจากอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่เคยพุ่งชนดาวอังคาร แรงกระแทกที่รุนแรงขนาดทำให้บางส่วนของหินกลายเป็นแก้ว Sotheby's บริษัทประมูลชื่อดังของโลก เตรียมนำ NWA 16788 ขึ้นประมูลในนิวยอร์กในวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ โดยคาดว่าราคาจะพุ่งสูงถึง 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 146 ล้านบาท แคสซันดรา แฮตตัน รองประธานด้านวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ธรรมชาติของ Sotheby's กล่าวว่า นี่คือการค้นพบที่มีความสำคัญอย่างมหาศาล ทั้งขนาด สีสัน และความหายากของมันทำให้เป็นอุกกาบาตจากดาวอังคารที่มีมูลค่าสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ย้อนไปเมื่อปี 2021 มีอุกกาบาตจากดาวอังคารอีกก้อนที่บรรจุก๊าซบรรยากาศของดาวอังคารไว้ภายใน ซึ่งถูกประมูลไปในราคา 7.3 ล้านบาท ซึ่งมากกว่าที่ประมาณการกันไว้ถึง 4 เท่า NWA 16788 คือก้อนหินที่อาจไม่มีชีวิต แต่เต็มไปด้วยเรื่องราว ระหว่างมนุษย์กับโลกใบอื่น แล้วใครจะรู้ว่าใต้ฝ่าเท้าที่เราเหยียบอยู่ทุกวันนี้ อาจมีอุกกาบาตจากโลกอื่น ที่มีมูลค่ามหาศาลซ่อนตัวอยู่เงียบๆ และรอใครสักคนมาค้นพบ และคนคนนั้นอาจเป็นคุณ